โอ้ยังไม่ได้แกะ สิบฝา เขาแนะนำมา โทโซนายสิบฝาเดี๋ยวลองดูนะครับ อืมเทง สิบฝา ฝาที่สิบ ใส่เครื่องยนต์อีกห้าฝาครับ E สองแปดศูนย์ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ท สามนาทีใช้งานได้เลย สตาร์ทแล้วใส่เกียร์ N ทิ้งไว้ สามนาที ได้สามนาทีละลองดูครับ โอเค อู้ ออกเลยครับ ไหลเลยครับ ใช้ได้ครับ โอเค